เอาละครับจอดอยู่ข้างๆกันเลยนะครับกับตัว All New Forza สามห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าเป็นโฉมตัว แรกนะครับ อันนี้จะเป็น รถอีกคันหนึ่งที่ยังอยู่ในกระแสและก็ได้รับความนิยมจากเพื่อนๆที่ใช้รถ automatic และอยากจะขี่รถในคลาสสามร้อยนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็น All New เอ ดี วี เอ่อ All New Forza สามห้าศูนย์ นะครับซึ่งก็ เขามีการ เติมความหล่อเข้าไปแบบทั้งคันอีกเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในชุดสีซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นมากครับกับชุดสีม่วงแบบนี้นะฮะออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันบ้างในเรื่องของการตกแต่งซึ่งบอก เลยว่าคันนี้จะออกแนวคลีนคลีนนิดนึงนะครับ เริ่มตั้งแต่ชิว หน้านี้นะครับเป็นชิวซิ่งเลยเป็นชิวสั้นๆเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถติดตั้งแทนเข้าไป กับชิวตัวเดิมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ได้ต้องดัดแปลงตัวตัวขาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นขาแต่งแล้วนะครับเป็นขากระจกนี่ซึ่ง สามารถใช้กับแทนแทนของเดิมได้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปติดต่อกันได้ที่ร้าน Hot Time ครับเพราะน่าจะสามารถ จะติดตั้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับนอกจากนั้นก็มีการเสริมในเรื่องของตัวคาร์บอนเข้ามาด้วยนะครับ กระจกเป็นกระจกสั้นและเป็นกระจกแต่งนะครับซึ่งตัวขาเองก็เป็นตัว ของแต่งอีกเช่นเดียวกันมันลงตัวเลยนะเวลาลองดูจากด้านหน้าเข้าไปอย่างเงี้ยครับ จริงๆถ้าเกิดถ้าผมจะลอง ถ้าผมจะหักออกมามันก็ได้นะแต่ว่า สไตล์รถแต่งรถซิ่งแล้วอะหักเก็บมุมเข้าไปเนี่ยมันก็ดูดูลงตัวอีกเช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างของตัววงล้อเนี่ยโอ้ยเป็นสีน้ำเงินครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ มากับยาง ของ ไอ อาร์ เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อนเป็นยางของอะไร นะครับ อ๋อตัวนี้มากับยาง ไอ อาร์ ซี ครับ ตัวนี้มากับยาง ไอ อาร์ ซี ในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับส่วนตัวปั๊มเนี่ยเห็นเห็นชัดๆเลยก็มีการปรับเปลี่ยนอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ใส่เป็นปั๊ม Brembo เข้ามาแทนของเดิมนะครับตัวจานเป็นจานแบบ floating อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ตรงรุ่นแล้วครับสาม Forza สามร้อย สามห้าศูนย์นี่ก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับด้านข้างเนี่ยก็มีการเพิ่มสปอตไลท์เข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถเปิดใช้งานในยามค่ำคืนได้อีกเหมือนกันนะครับ แต่งสวยๆนะครับหล่อๆขี่ปลอดภัยตอนกลางคืนด้วยนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของตัวปั๊มบนเองก็มีการ เพิ่มเติมในเรื่องของมือเบรกเข้ามาเป็นมือเบรกสั้นนะครับของ Hot Time นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะปรับระดับ ของตัวมือเบรกได้อีกนะครับ ก็ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการหรือตามความถนัดของผู้ขับขี่เองว่าต้องการระยะของมือเบรกอ่ะมันห่างหรือมันแคบมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวฝาก็เป็นฝา แต่งของ Hot Time อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นโคเป็นฝาสีน้ำเงินไม้เดิมนะครับไม้เดิม แล้วก็มีติดตั้งในตัว จับมือถือมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับก็สะดวกในการใช้งานก็บางท่านอาจจะขี่รถแล้วต้องการที่จะใช้โทรศัพท์เพื่อดู จี พี เอส หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนตัวนี้ก็ยังเป็นอุปกรณ์ standard นะครับที่ติดมาจากทางโรงงานอยู่แล้วตัว ปลอกแฮนด์เองก็เป็นปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์เดโทนานะครับแล้วก็ตัว หมุดปลายแฮนด์นะครับตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นของ Revolution นะครับสีน้ำเงินซึ่งจะ คันนี้จะคุมโทนม่วง แล้วก็น้ำเงินนะครับน้ำเงินเนี่ยจะมีแซมแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะ นอกจากนั้นในส่วนของ คอนโซลกลางเองนะครับตัวฝาถังน้ำมันก็ใส่เป็น คาร์บอนนะครับ พักเอ่อ footboard นะครับ footboard ก็เป็น footboard ของแต่งซึ่งเป็นของ จี ที อาร์ ซึ่งสามารถที่จะวางแทนตำแหน่งของเดิมได้เลยไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะตรงนี้ เพื่อนๆน่าเองก็น่าจะเห็นกันอยู่บ่อยๆว่าสามารถที่จะใช้แทนของเดิมได้ นะครับ ตัวเบาะเองมีการปาดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะ ตอนเดียวเลยนะครับก็มีระดับเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองเย็บด้วยตะเข็บสีแดง นะฮะ ด้านข้างก็เป็นโลโก้ Forza สามห้าศูนย์ อยู่แล้วกับพื้นของ แฟริ่งสีม่วงนะครับ ด้านท้ายยังเป็น ไฟทรงเดิมอยู่นะครับแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนในตัวฝาครอบท้ายใหม่ที่ทำเป็นสีเงาเกล็ดนะครับสีดำเงานะครับสีดำเงามีเกล็ด นะครับ ส่วนช่วงล่างเองช่วงล่างเองคันนี้ใส่เป็นของ Öhlins นะครับ ใส่เป็นของ Öhlins ก็ ลงตัวครับเป็นของตรงรุ่นอยู่แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเองที่ใช้อยู่ก็จะเห็นโช้คตัวนี้กันอยู่บ่อยๆนะครับส่วนแคร้งด้านข้าง ดูแล้วยังเป็นของเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ถือว่ามีความลงตัวอยู่แล้วตัวท่อ มาดูตัวท่อกัน ตัวท่อนี่รู้สึกว่าจะมีการผ่าหมวกเอาไว้นะครับ จะเป็นของเดิมอะแก๊งแคร้งกันความร้อนเนี่ยเป็นของเดิมเป็น แคร้งกันความร้อนเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ ตัวสวิงอาร์มเนี่ยสวิงอาร์มได้มีการเจาะ milling เอาไว้นะครับไล่เบาเอาไว้เป็นเล่นลายเอาไว้นะครับ ส่วน ดิสเบรกหลังเองก็ใส่เป็น ตัว ของ Brembo เองแล้วก็ปลดถักสายถักปลดเร็วอีกเช่นเดียวกันครับ อืมเนี่ย ท่อก็ไล่ทรงเอาไว้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่แต่งแบบ clean ๆนะไม่ได้แบบมี ลูกเล่นที่ฉูดฉาดอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเน้นในเรื่องของ ของสีสันแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปอีกเล็กน้อยซึ่งทำให้รถมันดู ดูซิ่งนะครับดูซิ่งดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่อยู่ในสังกัดของทาง Hot Time นะครับซึ่งก็มาจอดโชว์ในงานเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการ meeting ที่รวมตัวของสมาชิกของ Hot Time ได้เยอะจริงๆนะครับที่ตลาดพูนทรัพย์และและคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราเอามาให้ชมกันในรถ ในร้านของ Hot Time เองก็ยังมีรถแต่งอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับที่เรายังไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเอาไว้มีโอกาสนะนะครับเอาไว้มีโอกาสข้างหน้าถ้าเกิดเรามีโอกาสเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถแต่งที่อยู่ในสังกัดของ Hot Time อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ ส่วนคราวหน้า ติดตามครับว่าจะเป็นคันไหนอะไรยังไงทางเซียนมอเตอร์ไซค์จะเอารถแต่งสวยๆแล้วก็ดูหล่อๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับสำหรับวันนี้อ้ออีกนิดนึงก็ยังไงก็ฝากกดติดตามและ Subscribe นะครับเอ่อเพจของเซียนมอเตอร์ไซค์นะครับ YouTube ของเซียนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทางเว็บไซต์ของเซียนมอเตอร์ไซค์เองติดตามได้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับขอบคุณเฮียต้อมแห่งร้านฮอตไทม์มากครับ